วันนี้พี่จอยโชคดีพบเจอเงินทอนที่หายากนะคะ เหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2553 เหรียญ2 บาทปีพ.ศ. 2550 2 เหรียญหายากเราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy เช่นเคยยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี FC ทุกท่าน วันนี้พี่จอยโชคดีอีกแล้วนะคะ พบเจอเงินทอนนะคะ จับจ่ายซื้อของที่ตลาด วันนี้ได้เงินทอนมาแบบนี้เลย ได้เหรียญ5 บาท ปีพ.ศ. 2553 ที่เป็นเหรียญติดอันดับที่ 3 เหรียญหายากตัวติดผลิตน้อยจำนวนการผลิตของเหรียญ5 บาท ปีพ.ศ. 2553 ก็200,903,000 เหรียญนะคะ ติดอันดับที่ 3 นะคะ 200,903,000 เหรียญนะคะ ติดอันดับที่ 3 ของเหรียญหายากปีพ.ศ. 2553 หลังวัดเบญจมาบพิตรดุสิวราราม เหรียญที่ 2 นะคะ เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2550 เป็นเหรียญ2 บาทสีเงินที่มีการผลิตมากมายมหาศาล แต่ว่าเอาออกมาใช้น้อยมากนะคะ ก็เลยเป็นเหรียญที่หายากติดอันดับที่ 1 เลยนะคะ หายากมากๆสำหรับเหรียญชนิดราคา 2 บาทปีพ.ศ. 2550 นะคะ ก็มีการซื้อขายสำหรับเป็นเหรียญ UNC ก็มีการซื้อขายกัน200 ถึง 300 บาทเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแบบนี้นะคะ ก็มีการซื้อขายกันถึง 150 บาทเลยทีเดียวนะคะสำหรับเหรียญ2 บาทสีเงินปีพ.ศ. 2550 นะคะ ถึงแม้จะผลิตออกมาเยอะมากมายนะคะ แต่ก็หายากนะคะสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญธรรมดาเป็นเหรียญปีกาญจนาภิเษกชนิดราคา 1 บาท แต่พี่จอยก็เก็บนะคะ เป็นเหรียญธรรมดาก็มีค่าแค่ 1 บาทนะคะ แต่ว่าเป็นเหรียญปีกาญจนาภิเษกพี่จอยก็เก็บนะคะ ไม่มีความพิเศษนะคะ ถ้าเหรียญ ปีกาญจนาภิเษกที่มีราคาต้องเป็นพระเศียรกลับนะคะ ถ้าเป็นพระเศียรกลับเมื่อไหร่ก็จะมีราคาซื้อขายนะคะสำหรับเหรียญนี้ราคาก็แค่1 บาทนะคะ เพียงแต่ว่า ได้เงินทอนมาเหมือนกัน พี่จอยก็เก็บนะคะ เราเก็บออมวันนี้เพื่อเราที่จะต่อยอดทำกำไรในวันข้างหน้าหรือว่าเก็บออมวันนี้เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษาในอนาคตนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะทำให้เพื่อนๆมีประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อย แล้วก็ เพื่อนๆอาจคงจะเพลิดเพลินได้ไม่มากก็น้อยเหมือนกันนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ